สวัสดีพี่น้องครับ <coughs> วันนี้อยู่กับ มหาบริกิน Channal ครับ มา พาพี่น้องมายามตุ้มครับไป ไปลุยน้ำกันพี่น้องครับ อ่าโจ ดึงดึงดึงครับ อ่า อันนี้ที่เงียบเลย อันนี้ที่เงียบแท้ อี สองตัว ตายยังไง มาสกลางวะ สองตัว โอ้ ยัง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  เออ อันนี้ที่เด็ดบ่ โอ้มีอีก อู้ โอ้ ปรากฏข้างอ่ะ โอ้ย มีปลาเขาบ่กันเนอะนี่ โอ้ยแล้วเลยเนาะ ปรากฏสุกง่าพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย มุนแล้วเนาะง่าก่อย โอ้ย เขามาแล้วนี่เนาะมันเนาะ อีโพ โอ้ย เจอที่เด็ดแล้ว สุบง่ากีดีเลย สุบง่ากีดีเลยพุ่นน่ะ เนี่ยแล้วมุนน่ะเนาะง่าเนาะเฮ็ดใหม่ๆอยู่นี่ อืม วงเลยหรือเปล่า โอ้ ตายแล้วบัดนี้ ปรากฏข้างง่าพี่น้องเอ้ย พ่อง่ามันแตกเนาะปรากฏบูเนาะ โอ้ยออกบ่ได้ดอก เขาก็เขาบ่ได้ออกออกบ่ได้ปานนี้ อืม ออกได้และบ่นี่ หมุนเอา เอานี้ก่อน โอ้ย ปรากฏข้าง่ากีดีนี่ เอ้ย พังแล้วละง่าตัวนั้น โง่คงงงอ่ะ เอ้ย ว่าปานใด นี่แน่อยู่ พอได้เต้นอยู่ พอได้เต้นยงเด้งอยู่ อู้ นี่แหล้วมื้อนั้น แบบนี้แหละ ไอ้เก่งพูดนะ อือ โอ้โห เรื่องน้อง พูดนะไอ้เก่งไงโอ้ย เดี๋ยวแล้วหมุนหมุนหมุน ง่าเขาหมุน ออกบ่ได้อีกเด้นี่ ไอ้เก่งไงก็บ่เข้าหลังนั่นเนี่ยปรากฏเขาก็บ่เข้าเนาะ ไอ้เก่งกำลังขึ้นมา ไอ้เก่งกำลังขึ้นมา ไอ้เก่งไง ออกได้บ่ เนาะ ออกง่ายบ่ได้ออกเอออะไรเว้ย เนาะ อือพี่ ไอ้เก่งไงพี่น้อง ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใส่ซ้อมฝ่ามือ ฮะ แตก สูตรทะลุง่า <laughs> สูตรทะลุง่า ตัวเดียว สูตรทะลุง่า สูตรง่าทะลุ ทีเดียว เออ สวดอยู่ตัวนี้ ตัวนี้สวดอยู่ เฮ้ย สวดอยู่พี่น้อง โอเค ใส่หลังละซ้ำนี่ก็ ถือว่ารู้แล้ว เออ อันนี้ก็ได้เต้นอยู่ อันนี้ก็ได้เต้นอยู่ เออ เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ครับ เออ เออ อ่ะสรุปผลงานครับพี่น้อง ตุ่มเสานี่ครับ บ่หมานปานใดครับแต่อยู่วัง โล อาจจะโลอยู่แล้วครับ นี่คือลงตุ่มนะพี่น้อง นะครับใส่ไปต่ออีกครับ เดี๋ยว มาแรงยาม ครับ ใส่เสายามแรงใส่แรงยามเสา มันหมานครับ พี่น้อง ปรากฏตัวที่ค่า เอ่อ ง่าตุ่ม กดค่าง่าตุ่มก็มันเข้าไปแนวไหนอยู่โอ้ย หมุนง่าตุ่มบ่ได้ยั่งครับ มันหมานคือเก่าครับ